แฉแต่เช้า
กลับมากับแฉแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับวันนี้รายการของเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสต้อนรับคุณหมอ
ค่ะ อืม
คุณดูดีๆนะฮะคุณหมอเป็นเจ้าของคลินิกด้วยแล้วก็คุณก้องจาก
อืม จ้ะ
hive salon สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ก้องไฮครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ะ
คุณหมอสวัสดี
ครับ
นี่
ครับ
คุณหมอเด็กมาก
คุณอย่าบอกว่าเป็นเจ้าของคลินิกด้วย
ใช่ครับ
เจ้าของคลินิกของคุณคือ
Masterpiece Clinic ครับ
อืม
Masterpiece Clinic
ใช่ครับ
ดาราไปกันเยอะมากเลยนะเนี้ย
คุณหมออายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ใช่ครับก็ดารามาเยอะครับ
หมออายุเท่าไหร่แล้วขอโทษ
ปีนี้เหรอครับ31แล้วครับ
31 ทำไม 31แล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมาก
ใช่
อืม
ตั้งใจทำงานครับ เพราะว่าเวลาเรามีทุกปัญหาของคนไข้เนี่ย เราเอามาแบบวิเคราะห์แล้วก็หาทาง
อืม
solution ในการแก้ตลอด
เรียนจบหมอตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ24 25ครับ
ฮะ
ใช่24 25
เร็วมากฮะอืม
ใช่ครับสมัยเคยเจอพี่มดดำนานมากแล้ว
แสดงว่าเขา
ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
ที่ร้านหมอเส
คุณหมอบอกคุณหมอสำเร็จเพราะตั้งใจทำงาน
อ๋อใช่ ใช่ครับ
ชนดูสิแล้วมันมีคลินิกที่แบบว่าประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย
อื
ขอบคุณครับ
ม
ตั้งแต่อายุ
ประมาณ เรียกว่าสำเร็จก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่า
เขาดังมาหลายปีแล้วเนาะ
อ๋อขอบคุณครับ
เนอะ
ขอบคุณ
ที่
อืม
ครับ
แบบทุกคนจะต้องไปกันอะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็น่าสักประมาณ28ได้มั้งครับ 27 28
อืม 20 กว่าๆเอง20 กว่าๆมดดำนึก
ใช่
28
ตอน20กว่า
เออแล้ว
มันเจอเขาตั้งแต่ 20 กว่า
ใช่ ก็สมัยนั้นนะพี่มดดำผมยังบอกคนอื่นเลยนะว่าอายุจะ30แล้ว
อืม
จนถึงทุกวันเนี้ย30กว่าแล้ว
อืม
ก็ยังบอกว่าจะ30เหมือนเดิม
เฮ้ย ฮะ แล้วตอนเจอพี่มดดำตอนนั้นหน้าอย่างนี้ไหม
สามารถหลอกลวงได้เนาะ
อยู่กับหมอเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับ ตอนนั้นสมัยนั้นใช่ครับ
ฉันขึงหน้าตลอดอ่ะ จริงๆอย่างคุณก้อง
ฉันไงเดี๋ยวฉันอยากจะเริ่มเลยอ่ะ
เราเคยมาเปิดใจในแฉแต่เช้าไปแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ มีความมุ่งมั่นเลยฮะมุ่งมั่นว่า
อืม
อ่า
วันหนึ่งเราคุณจะต้องมาพัฒนา ช่างผมไทยหรือจะต้องมาซาลอนไทยให้เป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งในประเทศไทยประสบความสำเร็จยัง
ก็ ยังไม่ถึงจุดที่หวังไว้นะครับ
โอ้แต่ก็
โอ้ยยังไม่
แต่ว่า
สำเร็จมากแล้วนะตอนนี้อะ
ถึงอะไรพี่ก้องเพราะพี่ก้องจะทำให้กับเซเลบดาราเกือบทุกคนรวมถึงจริงเป็นเซเลบไม่นอกจากไทยเป็นเซเลบเกาหลีด้วย
เออ
ตอนนี้ก็ไปหมดแล้ว
ผมจำได้ใช่ไหมที่ไปทำให้วงอะไรนะ
ก็ทำเรื่อยๆครับที่เกาหลีอะครับ
หลายวงเลยทางศิลปินเกาหลีนะครับ
เรื่อยๆแค่เดือนละครั้งเอง
เดือนละครั้ง
<laughs> ไม่
ทุกวันนี้เห็นไปเกาหลีอยู่เรื่อย
ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับผมก็แบบมีงานด้วยแล้วก็
ดูสิ นั่นไง
ติดต่อเรื่องงานของตัวเองด้วยอะไรด้วย
ตัวเองไปตอนนี้ไปติดต่อธุรกิจอะไรเกี่ยวกับที่เกาหลี
ก็คือจริงๆมันเริ่มจากแบบเรามีเพื่อนที่นู่นเยอะเราได้ไปทำงานที่นู่นบ่อยแล้วก็
อืม
ไปเจอ เราเป็นคนชอบเรามาสาย beauty อยู่แล้วเราเจออะไรก็ชอบซื้อมาลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
ก็เลย เลยเป็นเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าที่เราแบบ เราลองติดต่อ
ที่วันนี้ต้องติดต่อคุณออกมาทั้งสองท่านเนี่ย
ครับ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่ามันนำเห็นใน IG ดาราเนี่ย
เออ
เขาบอกเป็นของคุณคือไอ้ตัวมาสหน้าที่ตอนนี้มีคนพูดถึงเยอะที่สุด
ครับ ครับ
อืม
คือ T2mask
ครับผม
อืม
มันคืออะไรอะฮะ T2mask
คือ <laughs>
คือ
อ่ะพี่ก้อง
จริงๆแล้วคืออย่างส่วนตัวเนี่ยผมก็
อ่า
เป็นลูกค้าหมอ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ หมอก็ดูแลเรามาตลอดซึ่งก็
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันก็เป็นเรื่องฮิต
อืม
ทุกวันนี้นะครับที่คนต้องการแบบหน้าเล็กอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ๋อแง่สิ
เออใช่
ใช
ใช่สิใครจะอ่ยากหน้า
ใช่
ใช่สิ
กลางล่ะพี่ก้อง
ตอนนี้มันตอบโจทย์คืออย่างนี้ครับ คือตอนแรกเนี่ยพี่ก้องมาทำหน้าที่คลินิกกับผมเนี่ย
อืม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 
ก็ให้ดูแลกันปรากฏว่าพอคุยไปคุยมาเสร็จปรากฏว่าพี่ก้องบอกเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งว่ะมันดีแกไปลองมา แล้วบอกผมว่าเฮ้ย สังเกตว่าตอนทุกครั้งที่ทำให้แกเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งทำเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมครั้งนี้มันดูดีขึ้นเยอะวะอะไรเงี้ยแกก็บอกเฮ้ยหมอมีตัวหนึ่งว่ะดีอะไรเงี้ยหมอสำหรับเอามาดูแลลูกค้านะหรือคนไข้นะ
อืม อืม อ
ใช่ผืมก็เลยเฮ้ยลองเอามาดูซิมันเป็นยังไง
ม
คือโอเคปกติมาสหน้ามันก็จะต้องทำให้หน้าใสขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ขาวขึ้นกระจ่างขึ้น
ใช
อืม่
ทำให้หน้าเนี่ยมันรูขุมขนเล็กลงไอ้ตัวนี้มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
ใช่ ก็ตัวนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าตัวนี้มันจะมีมาร์กอยู่2ส่วน
เออ
อืม
นะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่หน้าส่วนบน
อืม
อีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่ส่วนล่างนะครับใน
เออเออ
อืม
การที่ช่วยยกกระชับหน้านี่คือความพิเศษของมันใช่ครับเป็น2ชิ้น
เป็นสองชิ้นเหรอฮะอ๋อ
นะครับ
อ๋อ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณก้องเขายัง recommend ว่าเอาขอ2สูตรละกันส่วนหนึ่งคือสำหรับขาวใส whitening อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ
อืม
wrinkle ช่วยในแบบวัยพวกเราเนี่ย30
อืม
กว่าใช่ครับ
คือหมายถึงคุณบอกโอเคปกติคุณหมอเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าสมมติเราจะยกกระชับหน้าเราต้องทำเลเซอร์
ใช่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 ครับ
โบท็อกร้อยไหมฟิลเลอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ
ใช่ครับ
คุณเลยบอกว่าถ้าสมมติใช้มาสตัวนี้ปุ๊บมันสามารถช่วยยกกระชับได้
ก็
คือตัวผมเองเนี่ย
ตัว
ใช่
คือผมรับทรีทเมนต์จากคุณหมออยู่แล้ว
กล้องเอง
ไม่ว่าจะเป็นไอตัวเรื่องเลเซอร์ยกกระชับทั้งหลาย
ฮะ ฮะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยหลังจากทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเวลาที่มันจะต้องเวลาประมาณสักเท่าไหร่เพื่อให้
อืม
ผลมันจะเริ่มเห็น
ครับผม
อืม
หรือว่ามันอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ก่อนที่จะ
อ๋อ
อืม
ไป service ครั้งต่อไป
อืม
อืม
เราก็เลย ทำเลเซอร์เสร็จปุ๊บผมก็ลองใช้เอง ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเร็วขึ้น
อ
อ๋อเหร
ที่มั
ืม
นทำให้เห็น
อย่นระยะเวลาให้เห็นผลเร็ว
ย่นระยะเวลาแล้วก็มันเหมือนกับมันช่วย maintain ทำให้มันเห็นผลได้นานขึ้น
ยาวนานขึ้น ปัดอืม
ใช่แล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้คนเวลาแบบเวลาที่จะดูแลตัวเองก็น้อยลงเรื่อยๆแล้วก็เริ่มขี้
ครับ
อืม
เกียจทำขึ้นเรื่อยๆถ้าเราจะให้มานั่งให้ทำแบบ
อย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวเขาให้ขอดีๆ
เดี๋ยวเขา
อ๋อ
ก็ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องลักเล็กขโมยน้อยนี่
อ๋อหมายถึงณวันนี้จริงๆตัวหนึ่งเนี่ยคุณกำลังบอกว่าอันหนึ่งแหละใช้สำหรับความขาวของหน้าเพราะ
หมอพี่ก้องเขาใจดี
ใช่ครับ
ทุกคนคนไทยเนี่ยอย่างน้อยหน้าเนี่ยมันต้องการความขาวไว้ก่อน
ใช่ครับ
ใช่
อืมไปข้ามกินนะข้าม
สองเพื่อยกกระชับเพื่อให้หน้าเราเนี่ยเวลาไปยิงเลเซอร์ร้อยไหมอะไรมาให้มันอยู่ให้มันอยู่ทรง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันตกตาม
อืม
gravity ใช่ไหมฮะแต่ตัวมาร์กตัวที่2เนี่ยมันจะมีตัวเกี่ยวที่ใบหูไว้ด้วย
ฮะ
กระชับขึ้นไปยกเลย
เพราะฉะนั้นพอมันดึงขึ้นไปมันก็ช่วยในการส่งเสริมกัน
ลองเลยแล้วกัน
นี่อ่ะ
เอาเลยไหมครับ
ลองเลยค่ะหนูเชิญค่ะคุณคะ
วันนี้มีเด็กอับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้
สวัสดี
ค่ะ
คือคน
สวัสดี
ครับ
ที่คุณเอาไปเป็นหนูทดลองตอนคน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
แรกๆ
โอ้โห
นั่งเลยครับ
เอาลองสิลองสิ
เหรอฮะ
ค่ะ
มี before and after ไหมสมัยก่อนพระ
ฮะ
แต่ก่อน
เมื่อก่อนหน้าบวมบานค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ แต่พอเวลาเราใช้มาสก์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาในการใช้ชีวิตมันง่ายขึ้น อย่างบางทีเราถ่ายละครดึก
อืม
เราเป็นพิธีกรดึก หรือว่าเราไป
จ้ะ
hang out มาจากเมื่อคืน
ค่ะ
เออ
ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยสมมติเรานอน 2-3 ชั่วโมงแน่นอนว่าหน้าเราบวมอยู่แล้ว
อืม
แล้วตาคล้ำแล้วหน้ามันหมองไอ้
อ๋อ เออแน่นอน
ใช่
รอยด่างดำที่มันเคยซ่อนอยู่ข้างในมันจะโผล่ขึ้นมา
เออ
หน้ามันจะหมองคล้ำแล้วปัญหาต่างๆ ออกมาแน่นอนถ้าคุณนอนน้อย
ค่ะ
เนาะโอ้ประ
ฮะ
หรือใช่หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยอยู่แล้วโดย
จำเลยเออ
ค่ะ
ปกติ แต่ว่ามาสก์ตัวนี้มันจะเป็นมาสก์เทพอย่างหนึ่ง
อืม เอาอย่างนี้
คือมันจะมีสองส่วน
อ่ะหนูลองให้ดูเลยได้
ใช่
ยังไง
ไหมฮะ
ใช่
คะ
ที่บอกว่าไอ้ที่กระชับยกขึ้นไปที่หูเนี่ยมันทำยังไงมันใช้ยังไง
คือสุด ใช่ใช่คืออันนี้ส่วนแรก
อันนี้ส่วนบน
เนี่ยส่วนบน
ข้างบนนะฮะ
เนี่ยจะเป็นตัว whitening นะ
ฮะ
อ่า
whitening มันจะแบบฉ่ำๆนิดนึง
ค่ะค่ะ
เออ
เออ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 
เวลาเรามาร์กไปที่หน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
ดูไม่ให้ขอบตาคล้ำอย่างนี้ใช่ไหม
มาร์กเลยนะ
เออเอาเลย
โอ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เอาเลย
นางมาให้เลย
เอาเลยไหมหมอ
เอาเลยเอาเลยจ้ะ
เอาเลยเอาเลย
ลองโชว์ให้ดูหน่อย
ลองเลย
อุ้ยนางเลิศ
เนี่ย
นางก็ทำนะ
ทำเองเลยเนาะทำเองเลย
ไม่มีกระจกนะคะขออนุญาตดูจากจอมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว whitening พอเวลามาร์กเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทิ้งไว้ 15-20 นาที
วางอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
แค่นั้น 15-20นาที
ถูกครับถูกครับ
ในแค่นี้ง่าย
เองอะ
ส่วนอีกอันนึง
อ่า
อ๋อเหรอ
ก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัว
มันเนื้อไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่เนื้อไม่เหมือนกันนี่จะเป็นเนื้อเจ
มันดึงดึงเจลเจลเออเออ
อ๋อไอตัวนี้ที่มันจะทำให้หน้าเรียวอะนะ
ลแล้วก็ จะมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
มันรัดเนาะมันรัด
ใช่เวลาใช้เราคล้องที่หูก่อนแบบนี้
หูเราเองน่ะเนาะหูเรา
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็ค่อยๆลิฟต์ขึ้นมาใช่หมอช่วยก็ได้เพราะหนูไม่มีกระจกปกติ
ช่วยไหม ขออนุญาตนะครับ
เพราะที่จริง
ทำเอง
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าอยู่บ้านอ่ะทำเองได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่แค่นี้
ใช่เพราะสภาพนี้เราคงไม่อยากให้ใครเห็นเท่าไหร่หรอก
อ๋อมัน
ไม่เวลาทำคือทำตอนไหนทำหลังจากกลับบ้านหรือว่าก่อนจะออกไปทำ
นี่ ขับรถเลยค่ะพี่
ฮะ
เหรอ
นี่จะมาถ่ายรายการที่นี่อ่านรายการเช้ามากหนูต้องออกจากบ้านตี
เออ จ้ะ
5หนูคล้องมาจากที่บ้านเลยค่ะ
เหรอ
คล้องมาจากที่บ้านก่อนหนึ่งรอบ 15-20 นาทีแค่นี้เอง
ต้องแปะนานไหมฮะอ๋อ15 ถึง20 นาที
แล้วยังไง 15-20นาทีมันช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเลยฮะมันต้อง
10 คือตัวบนเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรา bright สว่างกระจ่างใสทันที
อืม
เออ
ค่ะ
แต่ไอตัวล่างเนี่ยมันลดอาการบวมน้ำที่หน้าเรา
อ๋อเออใช่
คือ
อ๋อน้ำ
หน้า
ถ้าสมมติว่าแบบ
ย้อยๆอ่ะเนาะ
มันจะสวยกว่าวี
อย่างเป็กทำงานแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยบางที
อ่า
ใช่
รู้สึกว่า เนี่ยไออีกอย่างหนึ่งที่เราได้ประสบการณ์ตรงคือเราทำงานกับดาราเยอะบางที
ใช่
เออ
เขาถ่ายโฆษณาเช้าอ่ะ
ใช่
เรานอนไม่พอปุ๊บอะระบบการ
หน้ายังไม่เข้าที่
drain ของเสียมันจะ
จริง
จริงจริง
น้อยมันก็จะมีแบบบวมตรงนั้น
อ๋อ
น้ำเหลืองน้ำเหลืองเนาะ
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าถ้าหน้ามันบวมๆตาตุยๆตอนเช้าก็คือลงตอนเช้าก็ได้ก่อนเนี่ยฮะ
ลง
ใช่อย่างตัว Mask Whitening อ่ะเราตอนเวลาเราไปทำงานยิ่งเทียบงานเช้าพวกเจ้าสาวจะมั่นจะเมิ่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ใช่
เรา
ด่วนได้เลย
ให้เขาใช้ปุ๊บอะก่อนแต่งหน้าปุ๊บอะแล้วช่างแต่งหน้าก็จะ happy มากเพราะว่าแต่งแล้วมันซึม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณผู้
แต่งแล้วใช่ใช่
ยังไงครับอา
ชมแฉแต่เช้าบอกว่าอยากซื้อมีโปรโมชั่นไหม
เดี๋ยวหนูจัดโปรให้
อ่า
นะคะคุณหมอ
หมอยังไม่จัดเลยอ่ะหมอจัดไหมหมอจัดไหม
หมอจัดแล้วหมอแถมด้วยนะ
เออ
หมอจัดแล้วหมอแถมด้วยนะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างบอกสิ
ให้หมอจัดก่อนอ่ะ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
ครับ
เอาเยอะๆเอาเยอะ
ตอนนี้ราคายังไงนะครับคุณก้อง
ถ้าหมอไม่แถมเดี๋ยวหนูจัดแถมให้
ๆหมอเยอะๆหมอ
ครับผมคือตอนนี้ราคาเต็ม1 กล่องนะครับมี 5ชิ้นนะครับอยู่ที่1,450
ค่ะ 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 อ๋
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้
อ
หมอใจดี
ค่ะ สองกล่องนี้ก็เป็น 2,900 บาทใช่ไหมล่ะ
อ๋อก็เหลือประมาณสัก
ลดให้หน่อย
ลดแล้วหรือคือเอาง่ายๆเหลือ
อ่ะ
2,900 เหลือ 2,790 เฉพาะ30 สายที่โทรเข้ามานะฮะ
ใช่ ใช่
จะแถมฟรีให้ด้วยกล่องหนึ่ง
แล้วแถมฟรีด้วยอีก1กล่อง
กลายเป็น3กล่องถูกต้องไหมฮะ
ใช่
ใช่
เป็น3กล่องตกกล่องหนึ่งไม่ถึง1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สามกล่อง 2,790
คุ้มครับพี่
ใช่ใช่ตอนนี้รีบโทรมาก่อนเนาะที่ 1577 หรือ
ไม่ถึง 1,000 บาท ฮะ
022900999 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำโปรให้นิดนึงนะคะ 1 กล่องวันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่
เออถอดจากหูก่อนไหมฮะเดี๋ยวเออ
อ๋อถอยจากหัวอ๋อหนูพูดได้ทันที
สวยสวยสวย
อ๋อเหรอ
นะคะ
สวย
ฮะอย่างนี้ได้เลยฮะ
วันนี้เอาโปรโมชั่นอย่างนี้ดีกว่าเอาง่ายๆนะ 3 กล่องราคาอยู่ที่
อืม อืม
2,790 บาทถัวเฉลี่ยเนี่ยนะคะต่อชุดเนี่ยนะคะประมาณสัก100
เออ
กว่าบาทเอง
เออ
อ๋อเหรอ
ถึง ใช่100 กว่าบาท
อาทิตย์หนึ่งต้องใช้กี่แผ่นอ่ะ
ต่ออันเนี้ยต่ออันเนี้ยเนาะ
ประมาณ 2-3 ครั้งพอใช่นะคะ
อืม
คือถ้าคุณโทรเข้ามาที่ 1577 หรือ 022 ก็00999 ตอนนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเพื่อนในวงการบอกว่า เฮ้ย แก
เออ
สินค้าของคุณก้องสินค้าของหมอ มันไม่เป็นหมื่นนะวะ
เออ
แกกล้าซื้อได้ไงบอกเพื่อนว่าชิ้นละแค่หลักร้อย เพื่อนโทรมาตึมกันเลยนะ
ดีเนาะ
แล้วยังไงเอา
แล้วดังมากใน IG นะบอกเลย
ไป
โทรมากันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่าน
อ่า ใช่
ต้องสามไว้วันหลังมานั่งคุยกันใหม่เนาะหมอ
มากๆเลยเนาะ
ได้เลย
วันหลังมาอีกนะ
เนาะ
ครับ
ได้ครับ
คะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับสวัสดี
พี่ก้องนะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคุณ
หมอนะ
สวัสดี
ครับ
ครับ
หมอพี่ก้อง
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามแฉแต่เช้ามานะครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันใหม่ที่จริงจะขอไว้แจกในรายการซะหน่อยได้ไหมฮะเนี่ย
อยากหอมแก้มเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะกะ
ได้
เดี๋ยวจะขอไว้แจกในรายการด้วยกัน
ได้
เออขอเลย
ท่านผู้ชมครับติดตามเราได้ใหม่ 5:15 น.ครับพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฉแต่เช้า
แชร์